อันดับแรก เบิ่งความสะอาด หลังจากพัฒนาทำความสะอาดแล้ว นำถนนกลางบ้านซะก่อน ก่อนหน้านี้ฮกกลางบ้าน ฮกทั้งสองข้างเลย ปีหนึ่งสิได้ทำสักครั้งหนึ่งว่าซั่นเถาะ สองลิสองไอ้ฝั่ง ฟากฝั่ง ฮกขนาดเลย แต่ทางเทิงก็ยังฮกอยู่เนาะ ทางเทิงบ่ได้ตัดออกปานใดเนาะ มันก็โล่งตั๊วล่ะ เลี้ยวไปก็ทะลุทะลวง โล่งดี สุดหมู่บ้านเลย เฮือนผู้ใหญ่เลย หม่องสี่แยกหน้าวัด หม่องสี่แยกหน้าวัด หม่องนี้คือยังบ่โล่งปานใดเนาะ ยังเสียดายกิ่งไม้กิ่งไหลอยู่บ่ หม่องหน้าวัด มาริมนี่ หน้าเฮือนผู้ใหญ่ออกไปทางพุ้นโล่งเลย อันนี้ฮกหลายนี่ เดี๋ยวไปเส้นตะวันออกของหมู่บ้าน ออกไปเส้นตะวันออกเลย บ่ได้มาเฮ็ดนำเขาดอก แม่บ้านเป็นคนมา อ๋อ ตัวนี้เพิ่นจ่งไว้ เกี่ยวไว้ให้งัว มาฝั่งตะวันออกของหมู่บ้าน อันนี้เพิ่นขวดอิหยังมาถิ่มนี่ อ๋อ เอาขวดน้ำท่อมาถิ่มเนาะ พวกขี้ดินขี้โคลนนำท่อเอามาถิ่ม โอ้ย ข้าวใต้หมู่บ้านนี่จะมันงามแท้วะ ข้าวใต้หมู่บ้านนี่สวยงามเอ้ย โตโตโต อ๋อ หรือว่า อ๋อ เขาสิมาระบายน้ำ อ๋อ ระบายน้ำออกแล้วมั้ง ว่าซั่น เขามาขวดน้ำออก ระบายน้ำออก เขามาเทลิ้นเนาะ เริ่มเทแล้วอ๋อเทลิ้นแน่แล้ว แต่ก็ยังมีน้ำอยู่ เขามาเทลิ้นที่มาเฮ็ดท่อระบายน้ำฝั่งตะวันตกนี่ เดี๋ยวเขาก็สิมาวางตะแกรงเทปูน เฮ็ดเป็นร่องระบายน้ำ แล้วนอกจากซอยกลางบ้านแล้วก็ซอยตัวนี้แล้วก็ซอยหน้าวัดอีกฝั่งตะวันออก สามซอยทนตัวบ้านบาก มีตัวนี้เอง นี่คือซอยตะวันออก ไปทางบ้านโคท่า ไปจบกันอยู่หม่องสี่แยกหน้าวัดสี่แยกขั้นผู้ใหญ่ก็จบ สวัสดีครับ